สรุปดาวย้ายราศีเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ส่งผลกับชาวลัคนาราศีตุลมีดาวย้ายราศีทั้งหมด สี่ ดวงนะครับ และท้ายคลิปดูให้จบนะครับ พี่หมอนำชาร์ตสถิติส่วนตัวมาฝากกัน เป็นอย่างไรไปชมกันนะครับ สวัสดีครับผมหมอเอกสิบดาว ช่องพี่หมอจะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาด้วยโหราศาสตร์ไทยในระบบสิบลัคนา ซึ่งจะแตกต่างจากดวงราศีจักรทั่วไป และอยากเห็นคนไทยทุกคนปลดล็อกปัญหาชีวิตด้วยเข็มทิศนำทางจากหลักการพยากรณ์ของพี่หมอนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดอย่าลืมนะครับ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ในคลิปก่อนพี่หมอได้บอกไว้ว่าเดือนมีนาคมนี้จะมีดาวใหญ่ย้ายราศีมาส่งผลดีให้กับชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ในช่วงปลายเดือนเป็นต้นไป มาดูดวงแรกกันก่อนนะครับ ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าราศีมีนในวันที่ สิบห้า มีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นภพอริของชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ดาวอาทิตย์ทำหน้าที่เป็นดาวลาภะนะครับ เข้าภพอริแบบนี้ บอกเป็นนัยยะว่ามีโชคยากหน่อยนะครับ หรือใครที่ทำธุรกิจนะครับ ก็จะได้ผลกำไรน้อยลงนะครับ ตามมาด้วยในวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดาวศุกร์นะครับ ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีตุล ย้ายเข้าภพอรินะครับ บอกเหตุชัดเจนนะครับ ว่ามีโอกาสที่จะผิดใจกับคนใกล้ตัวนะครับ ต้องระวังให้มากๆหลังจากนี้ และย้ำชัดนะครับ ในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ดาวพุธย้ายราศีเข้าภพอริเช่นกันนะครับ โดยหลักแล้วดาวพุธนะครับ เกี่ยวกับการติดต่อเจรจานะครับ หรือข่าวสารต่างๆนะครับ ย้ายตกภพเสียแบบนี้ ส่งผลไม่ค่อยดีนะครับ ในเรื่องการพูดคุยติดต่อเรื่องต่างๆนะครับ จะสื่อสารผิดพลาดหรือติดขัดไม่ชัดเจนนะครับ โดยภาพรวมแล้วการย้ายของสามดาวนี้นะครับ ในเดือนมีนาคมบอกเป็นนัยยะสำคัญว่าต้องระวังนะครับ เรื่องการผิดใจกันจากคนรอบข้าง หรือความเข้าใจผิดจากการสื่อสารพูดคุยนะครับหรือการถูกนินทาว่าร้ายทำให้เกิดเหตุทะเลาะกันได้นะครับ และต้องระวังชนวนเหตุหลักๆนะครับ จะมาจากเรื่องเกี่ยวกับเงินเงินทองทองด้วยนะครับ ทำให้ผิดใจกัน และสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ ต้องระวังเรื่องรายได้ ผลกำไรติดขัดไม่เป็นตามที่คาดไว้นะครับ ซึ่งดาวกลุ่มนี้จะส่งผลในระยะหลังจากนี้ไม่เกิน สามสิบ วันนะครับ เพราะฉะนั้นรู้แล้วต้องระวังและเลี่ยงไม่ให้เกิดเหตุในช่วงดังกล่าวนะครับ เมื่อพ้นระยะไปก็จะพ้นเหตุต่างๆที่พี่หมอบอกไปนะครับ และจุดสำคัญคือดาวพฤหัสนะครับ ย้ายในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสี่ ดาวแห่งความหวังและความสำเร็จนะครับ ย้ายเข้าทำมุมร่วมลัคนาส่งผลให้ปัญหาต่างๆถูกแก้ไขนะครับ และคลี่คลายได้อย่างรวดเร็ว และจะมีโอกาสดีในเรื่องใหม่ๆเข้ามาให้ตัดสินใจนะครับ จะเป็น จะเป็นไปในลักษณะงานเสริมหรือรายได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ถ้าใครได้วางแผนไว้ก่อนหน้าแล้วนะครับ จะเป็นจังหวะที่ดีที่จะตัดสินใจลุยได้นะครับ ในช่วงหลังจากนี้ และดาวพฤหัสย้ายเข้าภพปุตตะแบบนี้นะครับ ยังส่งผลในเรื่องเกี่ยวกับบุตรนะครับ สำหรับใครที่อยากมีบุตรหรือวางแผนไว้แล้วนะครับ หลังจากนี้จะสำเร็จสมหวังแน่นอนนะครับ ส่วนใครที่มีบุตรแล้วนะครับ เด็กๆจะสร้างผลงานและความภูมิใจให้กับคุณมากๆนะครับ โดยสรุปแล้วนะครับ เดือนมีนาคมนี้เป็นต้นไปต้องระวังเป็นพิเศษในเรื่องการเงินติดขัดนะครับ การเจรจาพูดคุยนะครับ จะยากและมีปัญหาในช่วงระยะสั้นๆนะครับ แต่จะมีช่องทางแก้ไขนะครับ ให้จบง่ายขึ้นและมีโอกาสที่จะได้บุตรในช่วงนี้นะครับ ใครยังไม่พร้อมคุมให้ดีนะครับ ส่วนใครพร้อมแล้ววางแผนไว้จะสมหวังหลังจากนี้เป็นต้นไปครับ และคลิปนี้พี่หมอได้นำสถิติส่วนตัวนะครับ เป็นชาร์ต สิบสอง ปีหรือ หนึ่ง รอบจากราศีนะครับ จากภาพนะครับจะเห็นว่าเส้นสีน้ำเงินนะครับ เกี่ยวกับการเงินโชคลาภอยู่ในระดับทรงตัวนะครับ รวมถึงเส้นสีส้มเส้นการเงินนะครับ กลับขึ้นมาในระดับทรงตัวเช่นกันนะครับ และให้สังเกตเส้นสีเทานะครับ เป็นเส้นความรักนะครับ ทำมุมต่ำลงและมีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ แสดงผลชัดเจนว่าต้องระวังปัญหาเรื่องความรักนับจากนี้นะครับ และนี่คือภาพรวมนะครับของชาวลัคนาราศีตุลในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และแนวโน้มภาพใหญ่ที่ต้องระวังกันนะครับ ซึ่งรายละเอียดดวงชะตาแต่ละคนจะแตกต่างกันไปตามดวงกำเนิดของแต่ละคนนะครับ ถ้าใครสนใจจะเปิดดวงชะตาเพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนชีวิต หรือใช้ประกอบการตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญนะครับ พี่หมอทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ทักมาปรึกษากันได้เลยนะครับ ส่วนคลิปหน้านะครับ ดาวจรย้ายราศีจะส่งผลอย่างไรกับชาวลัคนาราศีตุลนะครับ รอติดตามชมกันด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดเวลาพี่หมอลงคลิปใหม่ๆนะครับ จะได้อัปเดตก่อนใครเนาะ เจอกันคลิปหน้านะครับ ลากันไปก่อน สวัสดีนะครับ